เราจะเริ่มต้นด้วยสำนักข่าว ทาส ที่รายงานเกี่ยวกับ เรื่องของยูเครนนะครับเราหยิบรายงานของสำนักข่าว ทาส ซึ่งเป็นสื่อทางการรัสเซียอ้างท่าทีของนายมาร์ค รุตเลขาธิการนาโต้ที่ประกาศในการประชุมระดับบัญชาการนาโต้ที่เยอรมนีเรียกร้องให้ชาติตะวันตกให้ความสำคัญกับการส่งอาวุธช่วยยูเครนครับโดยในรายงานของสื่อรัสเซียระบุถึงขั้นว่าผู้นำชาตินาโต้ควรพูดถึงเรื่องการเจรจาสันติภาพให้น้อยลงกว่าที่เป็นมานะครับรายงานของสื่อรัสเซียระบุถึงขั้นว่าเลขาธิการนาโต้เนี่ยเรียกร้องชาติสหภาพยุโรปและชาตินาโต้ไม่ควรพูดถึงเรื่องสันติภาพมากเกินไปในตอนนี้แต่ควรโฟกัสไปที่การส่งอาวุธช่วยยูเครนมากกว่า นี่เป็นท่าทีที่ออกมาจากการรายงานย้ำนะครับว่านี่เป็นรายงานของสำนักข่าวทาสสื่อทางการรัสเซียที่รายงานระบุถึงขั้นว่าเลขาธิการนาโต้คนนี้ซึ่งมารับตำแหน่งได้ไม่นาน บอกเลยว่าชาติต่างๆจะพูดถึงการเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยช่วยพูดในช่วงนี้ ถึงการให้ความช่วยเหลือ ส่งอาวุธให้กับยูเครนก่อนได้ไหม แม้ว่านี่จะเป็นรายงานของสื่อรัสเซียที่หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาแต่ถึงอย่างนั้นท่าทีของเลขาธิการนาโต้ในช่วงที่ผ่านมาที่ปรากฏต่อหน้าสื่อก็มีทิศทางไปในลักษณะนั้นนะครับคือในช่วงหลังเนี่ยเลขาธิการนาโต้ส่งเสียงเรียกร้องไม่ได้เป็นการเรียกร้องไปถึงอีกฝั่งอีกฝ่ายไม่ได้เป็นการวิจารณ์ประณามไปถึงรัสเซียเพียงอย่างเดียว แต่มีเสียงที่เรียกร้องไปยังชาติพันธมิตรของนาโต้ชาติตะวันตกชาติในสหภาพยุโรปด้วยกันเองเนี่ยแหละว่าช่วยส่งความช่วยเหลือให้กับยูเครนในช่วงนี้เพื่อเสริมแกร่งให้กับยูเครนก่อนที่ยูเครนจะเข้าสู่การเจรจา กับรัสเซียที่อาจจะเกิดขึ้นในปีหน้าหรือไม่เพราะอย่างล่าสุดเลขาธิการนาโต้ก็ได้พูดคุยกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนรวมถึงหลายชาติยุโรปที่เบลเยียมนะครับก็มีการเน้นย้ำถึงการที่ชาติตะวันตกต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้มั่นใจว่ายูเครนจะมีระบบป้องกันภัยทางอากาศรวมถึงระบบอาวุธอื่นๆที่พันธมิตรของยูเครนจะสามารถส่งมอบให้ยูเครนได้มาก เท่าที่จะมากได้ ทีนี้นักข่าวก็ถามว่าอ่ะแล้วการเจรจาสันติภาพว่ายังไงสื่อรัสเซียก็บอกว่า ตอนที่เขาคุยในการประชุมระดับผู้บัญชาการที่นาโต้ที่เยอรมนีเนี่ยเขาพูดถึงเลยว่าอย่าเพิ่งพูดเรื่องสันติภาพให้มากได้ไหมพูดถึงเรื่องการช่วยยูเครนก่อนได้ไหม ทีนี้นักข่าวก็ถามเหมือนกันว่าเออแล้วการเจรจาสันติภาพในมุมของเลขาธิการนาโต้เลขาธิการนาโต้มองยังไงเลขาธิการนาโต้บอกว่า ถ้าพูดถึงการเจรจาสันติภาพเนี่ยนะ มันควรที่จะต้องพูดถึง คนที่อยู่บนโต๊ะเจรจานะ ควรขึ้นอยู่กับยูเครน ควรขึ้นอยู่กับรัสเซีย และควรขึ้นอยู่กับฝ่ายอื่นๆที่จะไปนั่งร่วมโต๊ะเจรจาในการเจรจาสันติภาพระหว่างยูเครน กับรัสเซีย ซึ่งเลขาธิการนาโต้บอกว่าในตอนนี้เอาเข้าจริงเราก็เริ่มมีการพูดถึง บ้างแล้วแหละ ว่าดีลที่เกิดขึ้นบนโต๊ะเจรจาสันติภาพ ระหว่างรัสเซียกับยูเครนเป็นอย่างไร แต่ถ้าหยิบขึ้นมาพูดต่อหน้าสาธารณะ เลขาธิการบอก เลขาเลขาธิการนาโต้บอกว่าถ้าหยิบสิ่งที่เราพูดคุยกันมามาพูดต่อหน้าสาธารณะก็คงจะเป็นเรื่องง่าย กับฝ่ายรัสเซียมากจนเกินไป ทีนี้นักข่าวก็ถามต่อครับเอว่า แล้วเงื่อนไข เรื่องของการการันตีความมั่นคงให้กับยูเครนเนี่ย เลขาธิการนาโต้มองจุดนี้ว่าอย่างไรบ้าง เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็พูดถึงการรับยูยูเครนเป็นส่วนหนึ่งของนาโต้ซึ่งดูจะปิดทางแทบจะเป็นไปไม่ได้ ในช่วงก่อนการเจรจาระหว่างรัสเซียแล้ว แล้วกระบวนการในการการันตีความมั่นคงล่ะ เลขาธิการนาโต้มีเงื่อนไขอะไรมีข้อเสนออะไรที่จะมอบให้กับยูเครนเพื่อเป็นการการันตีความมั่นคงก่อนที่จะเจรจากับรัสเซียหรือไม่ แล้วก็มีคนหยิบยกขึ้นมาว่า มันจะเป็นไปได้หรือเปล่าที่ยุโรป จะส่งกองกำลังสันติภาพ เข้าไปประจำการที่ยูเครนเพื่อเป็นหนึ่งในกลไกที่อาจบอกได้ว่าเป็นการการันตีความมั่นคง ให้กับฝ่ายยูเครน พอนักข่าวถามแบบนี้เลขาธิการนาโต้เลี่ยงตอบเลยครับ เลี่ยงตอบด้วยการบอกเหมือนประโยคเมื่อสักครู่เลยว่าการพูดเรื่องใดๆก็ตามอย่างเป็นสาธารณะ ถึงเงื่อนไขต่างๆที่กำลังพิจารณาอยู่เนี่ย อาจจะเป็นผลดี กับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน แต่สิ่งที่สำคัญในตอนนี้ที่สุด คือการทำยังไงก็ได้ ให้ยูเครนอยู่ในตำแหน่งการเจรจาที่ดีที่สุด เพื่อให้วันที่การเจรจาแล้วยูเครนได้เปรียบได้ประโยชน์มากที่สุดจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เรื่องการ ส่งกำลังสันติภาพกองกำลังสันติภาพของชาติยุโรปเข้าไปประจำการที่ยูเครนในฐานะที่เป็นการการันตีความมั่นคงให้กับยูเครนเนี่ยกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าในการเยือนเบลเยียมของประธานาธิบดีเซเลนสกี้ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ ก็มีสื่อยูเครนรายงานเหมือนกันว่าประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ได้มีการหารือกับชาติ ยุโรปหลายต่อหลายชาติที่ไปร่วมประชุมด้วย ถึงความเป็นไปได้ที่ชาติยุโรปจะส่งกองกำลังสันติภาพของยุโรป ไปประจำการ ในประเทศยูเครน ผู้นำยูเครนพูดเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมาย้ำนะครับว่า จริงๆแล้วชาติอย่างยูเครนที่เป็นชาติที่กำลังมีการสู้รบอยู่เนี่ย ก็ต้องการการการันตีความมั่นคงในระดับที่สูงสุดนั่นแหละและในมุมของผู้นำยูเครนแล้วการเป็นสมาชิกนาโต้ คือการการันตีความมั่นคง ที่มีประสิทธิภาพ มากที่สุดแต่ถึงอย่างนั้น จะเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้น ไม่ทราบเพราะแนวโน้มมีค่ามีแนวโน้มน้อยลงไปทุกทีเนี่ย ก็เลยมีการหารือเกี่ยวกับการติดตั้งกองกำลังสันติภาพจากยุโรปในยูเครนขึ้นมา ถ้าย้อนไปสักนิดหนึ่งเนี่ยนะครับ ยูเครนส่งใบสมัครขอเป็นส่วนหนึ่งของนาโต้ตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสอง ความคืบหน้าที่เกิดขึ้นล่าสุดแล้วก็เป็นความคืบหน้าใหญ่คือความคืบหน้าเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาก็คือกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ฝ่ายนาโต้ก็ย้ำว่ายูเครนเนี่ยกำลังอยู่บนเส้นทางที่จะเป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือยูโรแอตแลนติกซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือนาโต้ด้วยแต่ถึงอย่างนั้น ยูเครนก็ไม่ได้รับการการันตีหรือให้คำมั่นได้รับคำมั่นใดๆจากนาโต้นะครับ ว่าจะได้เป็นสมาชิกนาโต้เมื่อไรคำขอใบสมัครที่ส่งไปจะได้รับการรีวิวมากน้อยแค่ไหนรีวิวเสร็จแล้วจะต้องมีการปรับแก้เพื่อเข้าสู่กระบวนการเป็นสมาชิกของนาโต้ ไทม์ไลน์เป็นอย่างไรไม่มีการระบุเอาไว้เลย และสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น ต่อจากนี้เนี่ยก็อาจจะยิ่งยากเข้าไปอีกในเชิงของการที่ฝ่ายยูเครน ขอว่าเป็นสมาชิกของนาโต้หรืออย่างน้อยที่สุดนาโต้ก็มีความคืบหน้าควรจะมีความคืบหน้ามาให้ยูเครนสักหน่อย เช่นการส่งจดหมายรับรอง ว่าจะเป็นสมาชิกนาโต้ในอนาคต ดูเหมือนจะไม่มีความหวังเลยนะครับ นี่ก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนจับตาว่าการนำกองกำลังสันติภาพ ของยุโรปไปติดตั้งในยูเครนเนี่ย อาจจะเป็น เงื่อนไขใหม่ที่อาจจะมีความเป็นไปได้หรือไม่ในการการันตีความมั่นคงให้ยูเครนเมื่อการเจรจาระหว่างยูเครนกับรัสเซียมาถึง ทีนี้ที่บอกว่าการที่ยูเครนจะเข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโต้คงไม่ได้เกิดขึ้น ในเร็วๆนี้และคงไม่ได้เกิดขึ้นทันเวลา ที่ยูเครนจะเจรจาสันติภาพกับรัสเซียที่คาดว่าอาจจะเกิดขึ้นในปีหน้าเนี่ยเพราะว่าล่าสุดมีความเห็นมาจากผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายยุโรปสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐไมเคิลคาร์เพนเตอร์นะครับที่ออกมา ฟันธงเลยครับว่าคงไม่มีโอกาสที่ยูเครนจะได้รับเชิญเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของนาโต้อย่างน้อยที่สุด คงไม่มีโอกาส ภายใต้ กรอบเวลาของรัฐบาลโจไบเดนที่จะหมดวาระในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าแล้ว ในมุมมองของผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายยุโรปสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐระบุเลยนะครับว่า เรื่องทั้งหมดนี้ กำลังจะส่งต่อไปที่การตัดสินใจ ของรัฐบาลทรัมป์ซึ่งจะเป็นรัฐบาลชุดต่อไปที่กำลังจะ ก้าวขึ้นมา เป็นผู้นำสหรัฐนะครับ โดยเรื่องนี้เขาบอกว่าต้องเป็นอำนาจการตัดสินใจของรัฐบาลชุดต่อไปแล้วแหละ ว่ายูเครนจะได้รับการการันตีความมั่นคงในรูปแบบไหน ก่อนที่จะเจรจากับรัสเซีย จะเป็นการการันตีแบบให้การเป็นสมาชิกนาโต้หรือจะเป็นการการันตีในรูปแบบอื่น ที่อาจจะมีความเท่ากัน หรือใช้เป็นข้อในการที่ยูเครนอาจมองได้ว่าเป็นการการันตีความมั่นคงให้กับยูเครนได้ โดยเขาเปิดเผยเลยนะครับว่าในตอนนี้ชาติสมาชิกนาโต้ก็ไม่ได้เห็นพ้องกันทั้งหมด ถึงการที่จะเชิญยูเครนเป็นสมาชิกนาโต้เพราะฉะนั้นก็ยิ่งมีความเป็นไปไม่ได้มากขึ้นไปอีก นี่คือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นล่าสุดนะครับ ชวนจับตากันนะครับ เรื่องการการันตีความมั่นคงเนี่ยก็อาจจะเป็นประเด็นที่หลายคนต้องจับตาครับ เพราะว่าเป็นเงื่อนไขที่แทบจะเป็นเงื่อนไขเดียวแล้ว ในตอนนี้ที่ยูเครนเรียกร้องไปยังพันธมิตรของตัวเองก่อนที่จะเจรจากับรัสเซีย ก่อนหน้านี้ยูเครนเคยตั้งธงเอาไว้ว่าจะไม่เสียดินแดนแม้แต่ตารางนิ้วเดียว แต่เรื่องนี้ก็เริ่มซาลงไปเรื่อยๆ จากการที่ประธานาธิบดียูเครนเองก็ออกมาบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องยาก ขณะเดียวกันฝ่ายชาติตะวันตกที่เป็นพันธมิตรของยูเครนก็ออกมาชี้ว่าจริงๆก็มีกลไกที่อาจจะตั้งเงื่อนไขบนโต๊ะเจรจาในลักษณะที่ในเชิงพฤตินัยจะเป็นการเสียดินแดนก็ว่าไป แต่ในเชิงนิตินัยอาจจะไม่ได้หมายถึงการเสียดินแดนก็ได้ ทีเนี้ยก็มีเงื่อนไขตามมาที่ฝ่ายยูเครนระบุก่อนหน้านี้ว่ายูเครนจะต้องการันตีความมีมีกัมีการันตีความมั่นคงให้ยูเครนนะ ทีเนี้ยมันจะเป็นรูปแบบไหน กองกำลังสันติภาพจากยุโรปมีความเป็นไปได้หรือไม่ ทีนี้ไปดูความเคลื่อนไหวของฝ่ายรัสเซียนะครับ มีท่าทีจากนักการเมืองที่ถูกระบุว่าเป็นนักการเมืองสายเหี่ยวของรัสเซียครับ ก็คือดมิทรี เมดเวเดฟ เป็นอดีตประธานาธิบดีรัสเซีย แล้วก็เป็นนักการเมืองที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินไว้วางใจนะครับ เขาออกมาให้ความเห็นล่าสุดระบุว่าสำหรับเขาแล้วสื่อมวลชนอย่างบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ The Times สื่ออังกฤษ เป็นเป้าหมายชอบธรรมทางการทหารครับ นี่ อดีตประธานาธิบดีรัสเซียบอกว่าสื่อมวลชนอย่างบรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ในอังกฤษเนี่ยเป็นเป้าหมายทางการทหารของรัสเซียแล้วครับ โดยนายเมดเวเดฟซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองหัวหน้าสภาความมั่นคงแห่งชาติของรัสเซีย แสดงท่าทีที่ดุเดือดนี้หลังจากที่บทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์ The Times ชี้ว่าการสังหารพลโทอีกอร์คิริลอฟซึ่งเสียชีวิตจากเหตุระเบิดในกรุงมอสโกที่ฝ่ายรัสเซียชี้ว่าเป็นฝีมือของยูเครนเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าบทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์ The Times ของอังกฤษเนี่ยเขียนเลยครับว่าเหตุการณ์นี้เป็นการกระทำที่ถูกต้องชอบธรรมในการป้องกันตัวเองของยูเครน เมดเวเดฟอ่านปุ๊บเห็นแบบนั้นปุ๊บก็เอามาเขียนต่อในเทเลแกรมของเขาเลยครับบอกว่าใครก็ตามที่ก่ออาชญากรรมต่อรัสเซียมักจะมีผู้สมรู้ร่วมคิดด้วยเสมอและผู้สมรู้ร่วมคิดเหล่านั้นก็จะเป็นเป้าหมายที่ชอบธรรมทางการทหารของรัสเซียด้วยซึ่งก็รวมถึงใครก็ตามที่อยู่เบื้องหลังบทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์ The Times เขายังเตือนในลักษณะขู่ด้วยนะครับว่านักข่าวของหนังสือพิมพ์ฉบับนี้จงระวังตัวไว้ให้ดีครับอาจมีบางอย่างเกิดขึ้นในลอนดอน เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับเมื่อรัฐมนตรีต่างประเทศของอังกฤษเดวิดแลมมี่ได้ตอบโต้เรื่องนี้ผ่าน X โดยระบุว่าคำขู่คุกคามแบบแก๊งอาชญากรรม ต่อนักข่าวแบบนี้สะท้อนถึงความสิ้นหวังอย่างไม่มีสิ้นดี ก่อนจะย้ำว่าหนังสือพิมพ์ในอังกฤษนั้นสะท้อนคุณค่าที่ดีเยี่ยมของอังกฤษคือเสรีภาพประชาธิปไตยและความคิดที่เป็นอิสระ เช่นเดียวกับโฆษกรัฐบาลอังกฤษที่ระบุนะครับว่าความเห็นของเมดเวเดฟเป็นเพียงท่าทีสิ้นหวังที่ออกมาจากรัฐบาลปูตินครับ อ่ะ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวสงครามยูเครนที่เราหยิบยกขึ้นมาฝากกันเป็นความคืบหน้าที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกวันนะครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.